คราวนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูท่าล็อกแขนอีกท่าหนึ่งซึ่งจะเป็นการล็อกตรงบริเวณข้อศอกแล้วก็หัวไหล่นะครับซึ่งจะ เรียกมันจะเรียกกันว่าท่า keylock หรือบางทีในภาษามวยปล้ำมันจะมีบางอย่างเช่นว่า figure four shoulder lock หรือ figure four elbow lock นะครับท่านี้จะ เห็นใช้กันส่วนมากเนี่ยจากในตำแหน่ง mount position หรือว่า side mount นะครับเดี๋ยวขอลองสาธิตจากตำแหน่ง side mount ดูก่อนนะครับ ตำแหน่ง side mount นะครับก็คือการที่เราขึ้นคร่อมจากด้านข้างคู่ต่อสู้แล้วก็ควบคุม ร่างกายเขาจากข้างบนอย่างนี้นะครับท่านี้เนี่ย จะใช้มันจะมีความคล้ายๆกับอีกท่าหนึ่งที่เรียกว่าท่าคิมุระนะครับซึ่งถ้าบางคนเคยดูคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นการล็อกในรูปแบบที่เอาข้อศอกเนี่ยตั้งขึ้นแล้วก็มือเนี่ยชี้ลงโดยเอาฝ่ามือเนี่ย ตั้งระนาบแตะติดกับพื้นแบบนี้นะครับ keylock เนี่ยจะตรงกันข้ามกันครับจะเป็นการล็อกโดยใช้ให้ข้อศอกคู่ต่อสู้เนี่ยชี้ลงฝ่ามือดันขึ้นแล้วก็จุดที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะครับคิมุระเนี่ย จะใช้การดันข้อศอกขึ้นแบบนี้นะครับเป็นแนวขึ้นแต่ keylock เนี่ย จะเป็นการหักข้อศอกเป็นการแบบเหมือน ข้อศอกชี้ลงแล้วก็บิดขึ้นแบบคล้ายๆเป็นเราวาดเป็นแปรง brush นะครับซึ่งการ set up ท่านี้นะครับคือหนึ่งผมถอดถุงมือตรงนี้เพื่อให้เห็น grip ที่ชัดเจน นะครับ
สปอนเซอร์ของเรา
สปอนเซอร์ของเรานะครับ
สปอนเซอร์
ฮายาบุสะ
เขาสนับสนุนเรายังไงบ้างครับ
รุ่นใหม่ล่าสุด
เขาสปอนเซอร์โดยการวางขายตามตลาดให้เราไปซื้อนะครับ
ใช่ครับทำให้เรากลายเป็นผู้สนับสนุนมันทั้งชุดเลย โอเคครับทิปสิ่งอย่างแรกนะครับในการที่เราจับแขนแล้วทำ keylock เนี่ย ห้ามจับโดยใช้นิ้วโป้ง จับแล้วก็เกี่ยวอย่างนี้ไว้นะครับเพราะถ้าเกิดบางทีเขาใช้การบิดของข้อมือนิดหน่อยเนี่ยมันจะหลุดได้ เพราะฉะนั้นนะครับตอนที่เราจะจับล็อก keylock เนี่ย ให้ทำ ข้อมือแบบนี้จับแล้วก็กดเขาลงนะครับแขนข้างหนึ่งเนี่ยจับตรงข้อมือเขาไว้แขนอีกข้างหนึ่งสอดเข้าข้างใต้ประสานเข้าแขนของเราเป็นรูปเหมือนเลขรูปจะเห็นนะครับว่ามันจะเป็นเหมือนรูปเลขสี่ จากตรงนี้นะครับ เราดันข้อศอกเขาลงเนี่ยกฎของ keylock เนี่ยข้อศอกยิ่งต่ำเนี่ยการหักยิ่งมีประสิทธิภาพครับเพราะถ้าเกิดผมพยายามจะหักจากตรงสูงๆเนี่ยแล้วบิดขึ้นเนี่ยสังเกตว่าเขาจะฝืนได้เยอะแล้วเผลอๆจะหลุดได้ซ้ำไปแต่ถ้าเกิดผมดันให้ข้อศอกเขาลงต่ำเนี่ย แทบไม่ต้องใช้แรงมากเลยครับดันขึ้นแค่นี้เขาก็ submit แล้วแล้วก็ทิปอีกอันนึงที่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็คือการใช้เทคนิคการเปิดสะโพกแล้วก็ล็อกนะครับอย่างเช่นถ้าผมต้องการให้มือล็อกของผมเนี่ยเปิดสะโพกได้มากขึ้นเนี่ยผมก็จะบิดตัวของผมออกแบบนี้ แล้วก็หัก ขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันหนึ่งจากตำแหน่ง side mount นะครับ keylock เนี่ย สามารถทำได้จากตำแหน่ง mount position เหมือนกัน หลักการเหมือนกันนะครับ จากตรงนี้เนี่ยบางทีเรา สู้ชกชกชกเขาอยู่เราเห็นจังหวะที่เขากระชากแขนขึ้นสูงเพื่อป้องกันเนี่ยอาจจะรวบแขนเขาข้างหนึ่ง ลงมา กดเขาลงไว้เหมือนกันนะครับแบบที่ตำแหน่ง side mount เมื่อกี้คือใช้นิ้วจับแบบนี้โดยไม่ใช้นิ้วโป้ง ล็อกไว้แบบนี้นะครับจากตรงนี้เนี่ยแขนของผมเนี่ยจะตั้งฉากเพื่อแยกเอาศีรษะของเขาออกจากกันจากแขนของเขาเพราะถ้าเกิดผมพยายามล็อกเขาจากตรงนี้เนี่ยเขาจะสามารถใช้ร่างกายท่อนล่างเขาเนี่ยฝืนแล้วก็หนุนแขนของเขาได้เพราะฉะนั้นจุดสำคัญอย่างหนึ่งครับ แยกศีรษะกับร่างกายช่วงบนของเขาออกจากกันและหลังจากนั้นก็หลักการเดียวกันครับ ประสานคือ ล็อกแขนเขาไว้อีกข้างหนึ่งสอดเข้าข้างใต้แล้วจากตรงนี้นะครับผมจะใช้เป็น motion การหักเนี่ยเหมือนปัดขึ้นอย่างนี้ จากตรงนี้นะครับ บิดดันขึ้น แล้วก็ submit นะครับอันนี้ก็เป็นท่า keylock หรือที่จะได้เคยได้ยินว่าเป็น figure four shoulder lock จากตำแหน่ง mount position แล้วก็ side mount นะครับ ชั่นหนึ่งนะครับสำหรับ keylock เนี่ยอาจจะเห็นได้เวลาที่ จากตำแหน่งที่ยูโดหรือยิสูจะเรียกว่าเกสคาเมะนะครับซึ่งเป็นการคล้ายๆกับ side control นะครับแต่จะเกิดขึ้นได้เวลาที่สมมุติเราทำ hip throw หรือ take down เขามาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ keylock เนี่ยสามารถใช้โดยที่เราใช้ขาของเราล็อกก็ได้นะครับ อย่างเช่นสมมติถ้าผมอยู่ในตำแหน่งเนี้ยผมควบคุมแขนเขาไว้งอแขนเขาเป็นรูปเหมือนเลข4อย่างเงี้ยแล้วจากตรงเนี้ยผมใช้ขาข้างนี้ของผม ล็อกแล้วก็กดขึ้นมากดบริเวณตรงข้อมือเขาไว้จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้แขนก็จะถูกหักเป็นรูปเลข4แล้วจากตรงนี้เนี่ยผมควบคุมคอศีรษะเขาไว้แล้วก็ใช้ขาข้างนี้บีบเข้าไป เพื่อหัก ข้อศอกของเขา เป็นในตำแหน่งอีกเวอร์ชันหนึ่งสำหรับท่า keylock จากท่า side control ในแบบของเกสกาทาเมะนะครับ Triangle.